ยายมาดูกระท้อนจากเพื่อนๆ กระท้อนปุยฝ้ายต้นนี้ออกลูกแล้ว แต่ยายยังไม่ห่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จ้ะคงต้องห่อแล้วจ้า ถึงจะได้กินนะคะ มีไหมเอ่ยนี่ หนึ่งลูกสองลูก สามลูก โอ้ยอันนี้อยู่ข้างล่างเลยลูกนี้ นี่จ้ะ ถ้าไม่ห่อไม่ได้กินนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ หนึ่งลูก นี่ค่ะ ต้นข้างหน้าใกล้หน้าบ้านนั้น สุกหมดแล้วแล้วก็หมดแล้วค่ะ กลุ่มนี้เพิ่งออกมาใหม่ ปุยฝ้ายต้นข้างล่างสวนของยายนี้เพิ่งจะออกมา นี่มีลูกอยู่นะคะ อันนี้ลูกใหญ่เชียวนะ นี่ค่ะ อืม ต้นใหญ่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆดูสิ สามลูกจะห่อได้ไหมนั่นน่ะ ข้างบนน่ะ นั่นน่ะ คง <laughs> ยายคง จะไหวไหมล่ะ นั่น นี่จ้ะ อันนี้ได้อยู่ อันนี้อยู่ ต่ำอยู่นะคะเพื่อน ห่อ นี่ก็อยู่ต่ำอยู่ ห่อได้ ลูกนั้นก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าสูงมาก นี่จ้ะแต่ต้นเขาก็งามงามนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ เขาเป็นต้นไม้ใหญ่ กระท้อน นู่นข้างบน โอ้ยอยู่สูงเกิน เขาก็รู้นะ ถ้าอยู่สูงเกินยายก็จะห่อไม่ถึง ก็จะไม่ได้กิน <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆนี้โอเคได้ห่อได้นะคะห่อได้นะคะ นี่จ้า ห่อได้จ้า อ๋อ เตี้ยอย่างนี้ห่อได้ค่ะ อ่ะห่อได้เท่าที่ห่อได้เนาะเพื่อนเนาะ ธรรมชาติของเขา ขอบคุณที่รับชมค่ะเพื่อนๆ